การทำสมาธิภาวนา โดยทำครั้งละนานๆ แต่ไม่ได้ทำทุกวัน กับทำทุกวันแต่ใช้เวลาไม่นาน ให้ผลเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรเจ้าคะ นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นานๆทำทำทำก็เหมือนมันคือการทำเหมือนกับไอ้ไฟไหม้ฟางเนี่ย นะไฟไหม้ฟางเวลาทำโอ้เอาเป็นเอาตายยอมเอาเหมือนไฟลุกท่วมฟ้าเนี่ยแหละเอาเป็นเอาตายอดหลับอดนอนอดอาหารเอาเป็นเอาตายเลยเหมือนจะเป็นจะตายจนไข้ขึ้นเออพอทำเลยพออย่างนั้นแล้วแล้วพอหยุดพอเลิกอ่อนบวกเปียกกันทิ้งสามวันสี่วันพอมาเริ่มใหม่ก็เอามันจริงเอาจังสักคู่สักยามหนึ่งสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ทิ้งขว้างไปอีกสักอีกสักพักหนึ่งแล้วก็มาเริ่มต้นอีกแบบนั้นน่ะมันทำไปทำนานเข้ามานานเข้ามามันไม่ไม่ปรากฏผลมันก็จะมาตำหนิติเตียนโอ้ยเวลาฉันทำความเพียรฉันทำความเพียรเอาจะเป็นเอาจะตายจนกระทั่งไข้ขึ้นอดหลับอดนอนอะไรก็ยังไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นผลอะไรโอ้ยที่สุดมันก็เลยเกิดเป็นความเบื่อหน่ายเกิดเป็นความขี้เกียจขี้ค้านเหลวไหลหล่อแหละโลเลออกไปเลยออกจากวัดจากวาออกจากการปฏิบัติธรรมไปเลยยิ่งกว่าไอ้คนที่ก็ไม่ไม่ภาวนาไม่เคยภาวนาซะอีกไอ้คนที่ยังก็ยังไม่เคยภาวนาเนี่ยเขายังคิดอยากจะภาวนา ขึ้นมาบ้างแต่ไอ้ตนเองเนี่ยเคยภาวนามาแล้วเอาเป็นเอาตายบอกเพราะความไม่ต่อเนื่องนั่นเองพอมันทำนานไปมันไม่ได้ผลอะไรต่ออะไรก็เกิดเป็นความท้อแท้เกิดเป็นความเกิดเป็นความโลเลหลาะแหละทิ้งกว้างไปเลยว่าโอ้ยตัวเองไม่มีวาสนาหรือธรรมะนั้นไม่มีผลจริงอะไรต่ออะไรต่างๆตำหนิติเตียนไปซะอีกผลที่สุดเลยเป็นคนห่างวัดห่างการปฏิบัติไม่สนใจเลยเนี่ยคนที่ล้มเหลวไปจากการปฏิบัติที่เคยปฏิบัติมาก่อนแล้วก็เคยเข้าวัดมาก่อนแล้วทีหลังก็หันหันหันหลังให้วัดเลยหันหลังให้การปฏิบัติเลยส่วนมากเลยพื้นฐานมาจากการปฏิบัติอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเท่าที่ฟังประวัติมาเนี่ยมีพื้นฐานอย่างนี้แหละทำให้ตนเองล้มเหลวไปเลยแต่ถ้าเราปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยเรื่อยๆเนี่ยมากน้อยก็ตามขอให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอมันก็เกิดเป็นความคุ้นเคยเข้ามาเรื่อยเรื่อยๆสร้างความคุ้นเคยขึ้นมา ในในการปฏิบัติธรรมของเราเรื่อยๆต่อไปเป็นความคุ้นเคยเป็นเป็นเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตของเราคู่เคียงไปกับการปฏิบัติธรรมพอวันไหนไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับการเราขาดอะไรขาดอะไรเอ๊ะวันนี้ชีวิตของเราเอ๊ะมันไม่ขาดอะไรเหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนยังไม่ยังยังไม่พร้อมอะไรต่ออะไรมันก็ต้องเข้าหาการปฏิบัติคือการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเนี่ยขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำมันจะเกิดเป็นการปูพื้นฐาน ในการปฏิบัติธรรมของเราเองให้เป็นความคุ้นเคยเป็นความแนบสนิทในชีวิตของพวกเราเราจะมีชีวิตประจำวันคู่เคียงไปกับการปฏิบัติธรรมเรื่อยไปเรื่อยไปพอเรามีความแนบสนิทอยู่กับการปฏิบัติธรรมเป็นปกติของผู้ที่ยินดีพอใจในการปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอจิตใจของเรามันเราก็จะค่อยๆยกจิตใจของเราขึ้นมาสู่กระแสของธรรมนับตั้งแต่ก่อนนี้เรายังไม่เคยปฏิบัติธรรมจิตใจของเรามีความหล่อแหละโลเลคืออ่อนไหวง่ายพูดง่ายๆพอมากระทบอะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งที่ไม่พอใจมันก็มันก็มาครอบงำจิตใจของเราไม่พอใจกับสิ่งเหล่านั้นโกรธเกลียดสิ่งเหล่านั้นอะไรต่ออะไรถ้าสิ่งที่น่ายินดีน่าพอใจก็มากระทบมันก็หลงรักหลงยินดีพอใจจะเป็นบ้านเป็นบอไปเลยจิตใจมันเอ็นเอียงหวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบสัมผัสได้ง่ายผลที่สุดก็นำเอาแต่อารมณ์เรื่องราวมาครอบงำจิตใจของเราให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปเรื่อยๆแต่พอเรามาอบรมมาภาวนา บ่อยเข้าบ่อยเข้าจนความพื้นฐานเป็นบุคคลที่มีการภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดมันก็ค่อยๆสร้างความหนักแน่นมั่นคงขึ้นมาภายในจิตในใจของเราจิตใจของเราเริ่มมีเครื่องอยู่คืออยู่กับอารมณ์ของการภาวนาอยู่กับความสงบอยู่กับอยู่กับบทธรรมที่เรายกขึ้นมากำกับจิตพอมีอะไรมากระทบสัมผัสแต่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าเสียเป็นความยินดีหรือยินร้ายสิ่งเหล่านั้นก็ไม่มาสามารถมาครอบงำจิตใจของเราให้เอียงไปทางยินดีหรือยินร้ายได้เต็มกำลังของสิ่งที่มาสัมผัสเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้จิตใจของเรามีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงมีความหนักแน่นมากกว่าแต่ก่อนนี้ที่ยังไม่ภาวนามากมายไกลกองเพราะต่อมาเนี่ยพอจิตใจของเราเริ่มมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วเราจะใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละไม่ว่าสิ่งสภาพแวดล้อมของเราแต่แต่ดังแต่เก่าก่อนเนี่ยแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราให้หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสภาพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นภายนอกนั่นน่ะเราจะไปเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบคือเราจะมีปัญญาในการเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับงานการภาระหน้าที่หรือเกี่ยวข้องกับบุคคลหรือเกี่ยวข้องกับความได้ความเสียเราจะมีปัญญาในการเกี่ยวข้องคือมีความแยบคายรอบคอบในการเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะดำเนินชีวิตของเราเองได้ด้วยความรอบคอบด้วยความแยบคายความผิดพลาดพลั้งเผลอมันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็เพราะเรามีหลักใจเกิดที่เกิดขึ้นมาจากการภาวนานั่นเองเพราะฉะนั้นการภาวนาที่จะให้ได้ผลต่อนักภาวนาได้อย่างแท้จริงคือมันภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดให้มีความต่อเนื่องจะมากหรือจะน้อยก็ขอให้มีความต่อเนื่องเรื่อยๆไปเนี่ยนี่แหละจะทำให้นักภาวนาเรามีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าได้ก็ขอฝากอันนี้ไว้ด้วยนะ